คุณแก้มบุ๋มนะคะ ร่ำไห้ ตราบาปทำดาราหนุ่มที่รักมาก ชีวิตพัง ขอโทษพ่อแม่ขุน เผยเหตุไม่มีใครรู้ ดาราสาวนะคะ แก้มบุ๋มปรียาดา นางร้ายรวยและสวยแซ่บนะคะ เปิดใจถึงเรื่องราวความรักตั้งแต่วัยรุ่น บอกว่าเคยอกหักหนักนะคะ ถูกผู้ชายทิ้งไปคบแฟนเก่า ทำให้คุณแก้มบุ๋มนะคะ เรียนรู้กับความเจ้าชู้ของผู้ชายค่ะ ทำให้กลัวความผิดหวังเลยหันมาคบทีเดียวหลายคนเพื่อเป็นทางเลือกบ้าง แต่ก็จะบอกผู้ชายทุกคนนะคะว่าคุยกับใครอยู่บ้าง ถ้าใครชนะใจได้ก็ได้เป็นแฟน และกับตราบาปในใจกับความรักกับดาราหนุ่มชื่อดังขุนชานนท์นะคะ ที่เลิกลากันไปแล้ว หลังเป็นการบอกเลิกลาแบบจบไม่สวย ซึ่งเคยเป็นข่าวใหญ่มาแล้วนะคะ โดยหนุ่มขุนเนี่ยชนะใจสาวแก้มบุ๋มค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่า ลุคที่คนมองเขาเป็นแบดบอยเจ้าชู้ เมื่อรู้จักกันเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เขาดีมากถึงขั้นเตรียมซื้อบ้านให้เราไปอยู่ แต่สุดท้ายค่ะ เจอกับปัญหาที่แก้มบุ๋มถึงกับโพสต์ลงโซเชียลนะคะ เรื่องปมด่าสกปรก โพสต์ทวงเงินแก้มบุ๋ม บอกว่าความจริงเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดี ไม่ได้เจ้าชู้ เขารักเรามาก แต่ปัญหาเดียวคือ เรื่องที่ให้เขาเลิกดื่ม เขาเลิกไม่ได้ กลายเป็นปมทะเลาะ บอกเลิกเขา ซึ่งเขาก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งให้แล้ว เธอยังเผยอีกนะคะว่าหากย้อนเวลาไปได้เนี่ย ที่อยากแก้ไขก็คือจะไม่โพสต์สิ่งนั้นลงไปค่ะ สิ่งที่อยากบอกเขาก็บอกไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่อยากบอกครอบครัวเขาก็คือ หนูอยากขอโทษคุณพ่อคุณแม่ คุณย่า น้องๆเขา ทำให้เขาเสียชื่อ คนมองเขาผิดไป เธอนะคะยังเล่าต่ออีกด้วยว่าเมื่อตอนคริสต์มาสเนี่ยได้คุยกับเขาก่อนที่เขาจะบินไปเกาหลี รู้สึกคนเราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ แต่แค่ขอโทษคนที่เรารักคงไม่เสียฟอร์ม ไอ จี เราต่างบล็อกกัน แต่ยังมีไลน์ก็กดไปขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ทำไป คุณแก้มบุ๋มนะคะ ร่ำไห้ถึงกับน้ำตาไหลพรากค่ะ เผยด้วยว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบกลับหรือเกลียดเราขนาดไหน เพราะว่าไม่ได้คุยกันเลยมาหลายเดือนแล้ว แต่เขาโทรกลับมาว่า เขาไม่เคยโกรธเราเลย เขารักยังไง เขาก็ยังคงรักเหมือนเดิม สิ่งที่มีที่ทำไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม บ้านที่ซื้อไว้ก็ทิ้งไว้ยังไม่ได้ทำอะไร เก็บทุกอย่างไว้เหมือนเดิม แต่ถ้าสิ้นปีนี้ก็อาจจะขายบ้านแล้ว คุณแก้มบุ๋มนะคะยังเล่าต่ออีกว่าเราทำเขามากขนาดนี้เขายังไม่โกรธเราเลย เขาไม่ได้ออกมาตอบโต้ไม่พูดอะไรเลย เพราะว่ากลัวบานปลาย แต่เราเนี่ยอารมณ์คิดเล็กคิดน้อยทำให้เป็นแบบนี้ทำให้เขาเสียโอกาสหลายๆอย่าง เรียกว่าเป็นตาบาปว่าเราทำให้คนที่รักได้มากขนาดนี้เลยเหรอ ถามเขาว่าจะกลับมาได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ไม่รัก แต่สังคมอีกที่บ้านอีกมันรุนแรง คิดว่าถ้ากลับไปก็คงไม่เหมือนเดิม เราก็ยังแอบมีความหวังแต่มันก็ไม่ได้ ก็ต้องทำใจ ความหวังก็น้อยลง ช่วงมีเรื่องแรกๆ ไม่ร้องไห้ พอคิดได้ขอโทษเขา เขาตอนนั้นเนี่ยร้องไห้หนักสุด ไปเกาหลี ห้าหก วัน นอนร้องไห้ทุกวัน รักครั้งนี้เนี่ยทำให้เราโตขึ้น ใจเย็น คิดก่อนจะทำอะไร ทิฐิลดลง เราเสียใจ เสียคนที่รักมากๆไป เพราะนิสัยแย่ๆของเราเอง โดยหลังออกรายการนะคะ เธอยังโพสต์อีกด้วยว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์กับ Club Friday ที่ผ่านมา บุ๋มโอเคไม่เป็นอะไร มีแต่ความรู้สึกสบายใจที่ได้พูดออกไป ใครจะชอบจะไม่ชอบก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะคะ ในส่วนของบุ๋มก็ไม่ต้องสู้หรือเชียร์อะไรกันอีก ให้เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆแล้วกัน เราต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ขอให้สิ่งที่บอกมาพูดในรายการช่วยเตือนสติใครหลายๆคนนะคะ ปลอเขาไม่เสียใจอะไรแล้วจ้า ปลดล็อกเวอร์ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ใน Club Friday นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า